ครับผมสวัสดีครับผมเนาะสวัสดี FC พี่ๆทุกคนเด้อครับผมเนาะที่เข้ามารับชมนะครับคลิปแนวทางหวยฮานอยนะครับหรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับพี่น้องของงวดประจำวันที่9นะครับเดือน8 2564นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับ ครับมีน้องก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับเนาะบ่หลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเนาะทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม นะครับ ครับผมกับ ไปรับชมกันเลยนะครับเนาะสำหรับคลิปสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับพี่น้อง สูตร 1 เม็ดเดียวนะครับ เด่น1รูด1นะครับผม10นะครับ11 12 13แล้วก็14นะครับ15 16 17 18แล้วก็19นะครับผมเนาะ10 11 12 14นะครับเนาะ นะครับส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่น3ตัวนะครับ3ตัวที่บ่หลองชอบนะครับก็จะมี019นะครับ019แล้วก็861แล้วก็จะมี021นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่บ่หลองชอบนะครับผมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้อง ก็ผู้ใดมักก็ลองแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเนาะสำหรับแนวทางสูตร1เม็ดเดียวนะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับที่บ่หลองชอบนะครับเนาะ ก็จะมี10นะครับ10แล้วก็12มี16แล้วก็19นะครับ ส่วน 3 ตัวนี้ก็ 019 นะครับผมเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เห็นอยู่บ่ ครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ ก่อนออกไปนะครับ บ่าวหลองก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เนาะ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองหน่อยเด้อครับผมเนาะ เพื่อ FC สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวหลองนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวหลองก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ ก็มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยเด้อครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับ